สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกับเซียนหน่อยคือเก่าในวันที่ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกาสองห้าหกเจ็ดเนาะส่วนสิขึ้นได้วันที่ก็ได้ลืมหลงหลงลืมลืมไปทวนละเซียนหน่อยก็ได้ ขนาดเขียนอยู่เสมอก็ยังลืมอยู่เนาะ สมองคือสิไปแล้วล่ะเลี้ยวเบิ่งส่ง จำความจำมันสั่นค่ะ ขันบ่เขียนใส่ในกระดาษไว้กับบ่จื้อเด้ค่ะลืมปั๊บโลด ใกล้แล้วล่ะค่ะ กลางโค้งตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าวันที่ยี่สิบสามแล้วเนาะอีกบ่กี่มื้อ กะ รัฐบาลไทยก็สิออกอีกแล้ว งวดนี้น่าจะออกเป็นวันที่สามสิบเอ็ดบ่ คือได้ยินข่าวๆว่าสิออกวันที่สองมันแมนอยู่บ่ ตามปกติแล้วนี่มันจะออก ทุกปีเนาะก็สิออกประมาณวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ แต่ปีนี้ได้ยิน แว่วๆว่าคือสิว่าสิเป็นวันที่สองมันบ่แมนเนาะค่ะวันที่สองมันถึงต้องย่อมเป็นของปีใหม่มันสิบ่แม่นปีนี้ ค่ะแต่ว่าลอตเตอรี่เสียหน่อยยังท่านได้เบิ่งอยู่ดิเพราะเพิ่นให้ออกวันหยังก็บ่ฮู้ เพราะว่าอยู่ตาหน้าบ่ได้ไปหาเบิ่งลอตเตอรี่จักเที่ย บาดนี้สิไปเบิ่งอยู่ดอกเพิ่นให้มามื้อใดกันแน่ที่รัฐบาลได้จะออกของของงวดนี้ว่าซั่นต่อไปเนาะค่ะ นี่ล่ะเสียหน่อยก็ถามคนอยู่เรื่อยๆอยู่จังซี่ล่ะ ยินแต่คนว่ามันสิออกวันที่สองว่าซั่นต้องไปเบิ่งลอตเตอรี่เนาะค่ะเบิ่งลอตเตอรี่ค่อยสิฮู้ชัดเจนว่าเป็นวันหยัง เนาะ บาดนี้เฮาก็สิมาถึงแนวทางของหนุ่มแมวเป่าตอนกลางโค้ง เพิ่นว่าเพิ่นมีแนวทาง สูตรใหม่ว่าซั่น สูตรใหม่ มาฝาก เอฟ ซี ว่าซั่นกะสิแม่นอยู่เจ้าเนาะเพิ่นจังก้อยกล้าเอามาลงช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ตองวดเพิ่นก็ให้มาแล้วล่ะ ของหนุ่มแมวเป่าก็ได้ งวดว่างหันเพิ่นก็ให้มาเที่ยเดียวเท่านี้ ให้ครั้งเดียวคือให้วิ่งรูดแปดงวดที่แล้วก็เขาสามแปดเนาะเลขเพิ่นวิ่งรูดบ่หลุดเด้ค่ะตั้งแต่ออกช่องมานี่ของหนุ่มแมวเป่า ก็ถ้าเบิ่งตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นนำเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ให้รูดแล้วละงวดค่ะตองวดหนุ่มแมวเป่าเลขออกปุ๊บมาทันที งวดวันที่หนึ่งท่านว่าสองหาหกเจ็ดเพิ่นให้รูดสามค่ะ ให้สามตัวมาชุดเดียวก็คือ สามเจ็ดหกให้ตัดเลนมาสั่นเพิ่นก็ตัดให้เป็นที่เรียบร้อยก็คือสามเจ็ด เจ็ดหกแล้วก็สามหกค่ะ แต่ว่าเมื่อนี้คือได้คิดดีเพิ่นว่าเออเอาสูตรนี่ไปฝาก เอฟ ซี ก็น่าว่าสั่น คือแม่นดีอยู่ว่าสั่นหาเทียบเพิ่นได้ ถือ อ่าในช่วงปีใหม่เพิ่นวาจั่งซี้เด้ เพิ่นอยากเอามาฝากเอาก็ลองไปฟังแนวทางของเพิ่นว่าสิมีตัวใดบ้างสิเข้ากันกับอันแนวทางตอนตองวดบ่ เนาะค่ะอ่ะไปฟังหนุ่มแมวเป่ากัน กับเซียนหน่อยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ <laughs> หนุ่มแมวเป้า
ครับผม
ค่ะ ตอนนี้ว่างบ่น้อค่ะ
ว่างอยู่ครับ
ค่ะ พอดีเซียนหน่อยก็เพิ่งจะว่าง เพิ่งจะ เพิ่งจะกินข้าวง่ายค่ะ จักยากยังเพิ่งจะกินข้าวเสร็จ
ครับ
ก็ได้ไล่ได้มีเวลาก็ได้โทรกลับหาอ่าหนุ่มแมวเป่านี่แหละค่ะ
ครับผม
ค่ะ หนุ่มแมวเป่าก็ให้ตองวด มาแล้วให้วิ่งล่างบน
ครับสาม
สามเม็ดเดียวค่ะ
ครับ
แล้วก็ชุดสามตัวก็มีสามเจ็ดหกค่ะ
ครับสามเจ็ดหก มัน
ให้ตัดเล่น แม่นบ่ค่ะ
ครับสามเจ็ดสามหก
ค่ะสามเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ดหกสามหก
เจ็ดหกสามหก แล้วบาทนี้หนุ่มแมวเป่ามีแนวทาง แบบใดสิมานำเสนอ ให้ เอฟ ซี ค้างมือนี่
เพราะว่าสูตรแรกสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองมันตรงกันครับ
อ๋อ
ตรงกัน
อันที่ให้มานี่คือสูตรแรกเหรอคะ
สูตรสองครับ
อ๋อ อันนี้คือสูตรสอง
ครับผม
แล้วทีนี้สูตรแรกหนุ่มแมวเป้าทำเป็นยังไงบ้างคะ ตรงกันไหม
มันก็มีหกหนึ่งสาม
ก็ติดสามเหมือนกันเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาทีนี้ก็เราก็จะไปดูกันสูตรสูตรหนึ่งมันจะเป็นยังไงมีตัวอะไรบ้าง ค่ะอ๋อสูตร สูตรที่หนึ่ง ที่ปล่อยไปคือสูตรสองทีนี้สูตรหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับสูตรหนึ่ง
ค่ะ
หกหนึ่งสาม
สูตรที่หนึ่งค่ะ ให้มา
เพราะว่ามันสัญจร มันสัญจรต้องเอาสูตรที่หนึ่งไป
โอ้งวดนี้คือเป็นสัญจรที่เชียงใหม่
ครับ
เอาสูตรที่หนึ่งมาเพิ่ม
ครับ
สูตรสองก็เอาเหมือนเดิมแหละ แต่สูตรที่หนึ่งก็มาเพิ่ม
ครับเอาทางนั้นเอาทั้งสองสูตร
ค่ะ สูตรนี้ก็คือชุดสามตัวอ่ะ อะไรบ้างคะหนู
สูตร หกหนึ่งสามครับ
หกหนึ่งสาม
ครับ
หกหนึ่งสาม ค่ะ
ถ้าตัดเล่นก็จะได้หนึ่งหกหนึ่งสาม
ตัดเล่น ตัดเล่นได้สองหาง
ครับ
หกหนึ่งหกสามหกสามก็เป็นไปได้นะ
หกสามมันก็มีมี ชุดแรกไปแล้ว
ค่ะ มันก็ตรงกันเนาะ
ครับ
หกหนึ่ง หนึ่งสาม โอ้สามหนึ่งหรือหนึ่งสาม
หนึ่งสามครับ
ค่ะหนึ่งสาม
ให้ไปกลับเอาด้วย
อย่าลืมกลับด้วย ค่ะเลขแค่
อยากให้เทียนน้อยเขียนสองสูตรนี้ต่อแถวกันด้วย สามเจ็ดหกหกหนึ่งสามเขียนหกตัวเลย
โอ้ให้เขียน ให้เขียนต่อกันสูตรหนึ่งสูตรสองเดี๋ยวนะ
ครับ
สูตรหนึ่งสูตรสอง สูตรสอง อ้าวต่อกันเลย สามเจ็ดหก
ครับ ครับ
สาม เจ็ด หกแล้วก็หกหนึ่งสาม
ครับต่อแถวหกตัวเลย
โอ้หก หนึ่ง สามค่ะ สามเจ็ดหกหกหนึ่งสาม
ครับผม
อาจจะออกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ <laughs>
ก็ไม่แน่เพราะว่า สามมาแล้วเลย
สามนี่มาแล้ว
เพราะเพราะว่าสองสูตรมันตรงกันเลย
ค่ะนอนนอนมาเลยเหรอคะ
ครับ
<laughs> เลขสามงวดนี้นอนมาเลย
ครับ
โอ้ยไม่ยากเลย ถ้างั้นเราก็หาตัวจับเลยจับเลขสาม
ไอเซียนน้อยหาลอตเตอรี่ไว้ด้วย
ค่ะ หาจับลอตเตอรี่
หกหนึ่งสามหาไว้ด้วย
หนึ่งสาม น่าจะหาได้อยู่หนึ่งสาม หาจับลอตเตอรี่ไว้ ค่ะ สูตร สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองมารวมกันก็คือเป็นเลขทั้งหมดคือหกตัว
ครับผม
ค่ะ ไม่แน่นะ จับลอตเตอรี่มาอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ <laughs> เอาแบบนี้ดีไหมคะ
ครับ
เอาสูตรที่หนึ่งตั้งไว้ข้างหน้า เอาสูตรสองไว้ข้างหลังน่าจะสวยนะ
ก็ แล้วแต่ครับ
ค่ะสามหนึ่งหกหกเจ็ดสาม อันนี้คือความคิดของเซียนน้อยนะ
ครับ
สวย จะลองเขียนให้ เอฟ ซี ดู ถ้าเรากลับแบบนี้ น่าจะออกง่ายกว่านะ
ครับ
สามหนึ่งหก สามหนึ่งหก หกเจ็ดสาม นี่ สวย จับลอตเตอรี่ไว้เลยอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็ได้ใครจะไปรู้นะ แนวทาง มีแค่นี้ใช่ไหมคะ ที่จะมาแจ้ง เอฟ ซี
ครับมีแค่นี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณหนุ่มแมวเป้ามากๆค่ะ ที่มาให้แนวทาง
ครับเพิ่มเติมชุดเดียวนี่แหละครับ
ค่ะ มีเพิ่มเติมมาก็คือหกหนึ่งสามแล้วก็ชุดตัดเล่นก็มีหกหนึ่งกับหนึ่งสามค่ะ เดี๋ยวขอโชว์ตัวเลขให้ เอฟ ซี ดูก่อน เออขอบคุณหนุ่มแมวเป้ามากๆค่ะ ที่อุตส่าห์เสียเวลาให้มาสัมภาษณ์ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ท่านผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้ว ก็อย่าลืมออกไปพิจารณาจากหนุ่มแมวเป่าค่ะ งวดนี้ติดสามแน่นอนว่าสันเพิ่นว่า สามนี่เพิ่นเน้นไปทั้งบนเด้ค่ะ เน้นบน มันสิอยู่บนหรืออยู่ล่างอันนี้เฮากับบ่ฮู้เนาะบ่มีไผฮู้ดอกว่าเลขมันสิออกตัวใดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แนวหนุ่มแมวเป่าก็มานำเสนอแค่เป็นแนวทาง เพื่อจะให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเอาไปพิจารณากันเบิง เนาะค่ะ สำหรับ อ่าผู้ใดมักชอบทางนี้เนาะ ก็ลองเบิงค่ะลองเบิงหนุ่มแมวเป่าเลขวิ่งเพิ่นนี่ แม่นค่ะ แม่นอีหลี บ่ค่อยพลาดดอก ก็คืองวดบางหันเพิ่นให้วิ่งแปดนั่นล่ะแปดก็มาอีหลีแต่ว่าหัน หนุ่มแมวเป่าบอกว่าบนล่างเด้ บอกว่าบนล่างก็เลยไปอยู่ล่าง ส่วนมากของหนุ่มแมวเป้า ให้บนออกล่างให้ล่างออกบนสิเป็นแบบนี้ค่ะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องจัดไว้ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะติดไว้ อันของเพิ่นนี่ละติดไว้พร้อมติดสามค่ะงวดนี้หนุ่มแมวเป้า ค่ะเอา เอาเท่านี้แหละเนาะค่ะเวลาก็ได้สิบเอ็ดนาทีแล้ว บอกลายใหญ่ห่างเดี๋ยวมันยาวมันเหยืดเอาซ้ำนี่ค่ะสวัสดีค่ะ